Heading out on our own with our hope in the clouds. We're starting to see that we're onto something. Feel it coming now. Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending world that's beautiful. Here we go with the sunlight on our skin. It's a brand new day, it's ours to take, and we will let it in. This is where the adventure begins.
X1 รหัส U11 ถือเป็นเจเนอเรชันที่ 3 ของตระกูลครับ กับการกลับมาที่เปลี่ยนแปลงเอกลักษณ์หน้าตาภายนอกภายในอย่างชัดเจน ดูสปอร์ตทันสมัย และณตอนนี้มีให้เลือกหลักๆอยู่ 2 รุ่นย่อย X1 sDrive 20i X-Line 2,519,000 บาท และตัวท็อป X1 sDrive 20i M Sport 2,619,000 บาท กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน และจะมีสิ่งใดน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
U11 ที่เราเคยเห็นกันจริงอยู่ครับ เคยมีรหัส 18i และ Plug-in Hybrid 30e แต่ณตอนนี้เนี่ยไทยเนี่ยจะทำตลาด 20i เป็นมาตรฐานหลักครับไม่ว่าจะตัว X-Line ตัวเริ่มต้น หรือว่าตัว Top M Sport ครับ และด้วยส่วนต่างครับที่ห่างกันระหว่างรุ่นอยู่ที่ 100,000 บาท สิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็มีไม่น้อยครับ ภายนอกให้เริ่มอย่างแรกเลยก็คือชุดแต่งรอบคัน ที่ตัว Top M Sport จะได้ชุดแต่ง M Aerodynamic เน้นดีไซน์ดุดันเสริมด้วยการจับวางสีดำเงา High Gloss Shadow Line ไม่ว่าจะบริเวณกันชนหน้า สเกิร์ตข้าง กันชนท้าย คิ้วขอบกระจก และราวหลังคา Roof Rack ส่วนตัว X-Line ก็จะได้ชุดแต่ง X-Line สไตล์เรียบหรู แต่ก็ยังไม่ละทิ้งกลิ่นอายความสปอร์ตไปนะครับ จับวางด้วยสีเงินอลูมิเนียม satinate กันชนหน้า สเกิร์ตข้าง กันชนท้าย คิ้วขอบกระจก และก็ล้อไปถึงฝาครอบกระจกมองข้าง แล้วก็บริเวณหลังคา Roof Rack เช่นกัน พวกคิ้วซุ้มล้อ M Sport จะได้เป็นสีเดียวกับตัวถังรถครับ ในขณะที่ X-Line จะรมด้วยสีดำเงา ล้อของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยแตกต่างนะ M Sport จะได้ขอบ 19 นิ้วอัลลอยน้ำหนักเบา 871M ส่วนของ X-Line จะเป็นขอบ 18 นิ้วอัลลอยน้ำหนักเบาเช่นเดียวกันลาย 866 Aerodynamic
แต่นอกจากนั้นมันก็เหมือนกันทุกจุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า BMW Adaptive LED เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ สามารถหลบหลีกวัตถุได้เป็นกล่อง ไฟท้ายทรง L shape 3 มิติ Full LED ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟตัดหมอกหลัง กระจังหน้า kidney grille แบบ 3 มิติก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ กรอบนอกล้อมด้วยสีเงินอลูมิเนียม satinate ตัดแซมด้วยสีดำเงา High Gloss Shadow Line และระบบ Lock Unlock Comfort Access พร้อมสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านแอปบนมือถือก็ให้เป็นมาตรฐานครับ
ส่วนเรื่องอรรถประโยชน์เนี่ย U11 ให้มาเท่ากันทั้งตัว X-Line และ M Sport อย่างทัดเทียมและจัดเต็มมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบทิศ 12 จุด กล้องรอบคัน 360 องศา กล้อง AR ประมวลผลเวลาใช้ map และกล้องรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะในรถหรือรอบรถเนี่ยรอบคันเมื่อ 20 วิก่อนชนและหลังชนครับแล้วพูดถึงเรื่องฝาท้ายเมื่อเราอยู่ท้ายรถเนี่ยก็เป็นแบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบครับกดจากข้างในกดจากข้างนอกกดจากรีโมทแล้วก็มี kick sensor เตะเปิดเตะปิดก็สามารถทำได้อย่างไม่มีปัญหาครับและเนื้อที่สัมภาระท้ายครับอันนี้เนี่ย basic มีทั้งหมด 540 ลิตร และเมื่อพับเบาะแบบ 40 20 40 จะเพิ่มขึ้นเป็น 1,600 ลิตรครับก็มาดูการใช้งานเนี่ยมันเพียงพอเนาะต่อการใช้งาน แล้วก็เมื่อเทียบกับตัวที่แล้ว F48 เนี่ยคันนี้ใหญ่กว้างกว่า แล้วก็ฟังก์ชันมากกว่าหลายมิติหลายขุมเลยไม่ว่าจะมีที่เก็บของด้านข้างเป็นเน็ตตะข่าย แล้วก็มีช่องอะไรบางอย่างเพื่อใส่อุปกรณ์ช่าง แล้วก็ยังมีช่องใส่ยางอะไหล่เพราะคันนี้อย่างที่บอกข้างต้นครับเป็นยางเรเดียลไม่ใช่ run flat แล้ว โดยรวมจะใช้เป็นรถเดินทางหรือรถใช้ในเมืองตามสไตล์ crossover ปกติเลยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาใดๆ เพียงพอต่อการใช้งานทุกมิติครับ ภายในของ X1 รหัส U11 เน้นการออกแบบให้ดูโมเดิร์นดิจิตอลหยิบยืมบางอย่างมาจากรุ่นพี่ iX ครับ สังเกตได้จากปุ่มกดที่น้อยลง หน้าจอ Curve Display และที่เท้าแขนแบบ Floating หากมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่าง M Sport และ X-Line มาเริ่มที่trim การตกแต่งเลยครับ M Sport จะถูกจับวางด้วยอลูมิเนียม Mesh Effect ไม่ว่าจะบนคอนโซลกลางหรือแผงข้างประตู ในขณะที่ X-Line จะได้เป็นลายไม้ยูคาลิปตัสเพื่อแสดงภาพไปในทางคลาสสิกหรูหรา ฝ้าเพดานต่างๆ M Sport เป็นสีดำแอนตราไซต์ส่วน X-Line จะเป็นสีโทนสว่างสีเบจ กุญแจรถถึงจะทรงเหมือนกันก็จริงนะ แต่ M Sport จะล้อมด้วยกรอบดำเงาครับ ในขณะที่ X-Line จะเป็นกรอบดำด้านทั่วไป และอย่างสุดท้ายคือพวงมาลัยทรงสามก้านหน้าตาเหมือนกัน แต่ M Sport จะตกแต่งและเติมลวดลายบางอย่างให้ดูดุดัน ส่วนของ X-Line จะเน้นเรียบหรูให้สอดรับกับลายไม้ยูคาลิปตัส ก็เรื่องความต่างมีประมาณนี้แหละครับ แต่เรื่องความเหมือนอันนี้เนี่ยที่กำลังจะกล่าวต่อไปเนี่ยทัดเทียมและเท่ากันทุกจุดแหละครับว่าจะเป็นหน้าจอกลางขนาด 10.7 นิ้ว ทัชสกรีนฝังมาพร้อมระบบปฏิบัติการ iDrive 8 รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบไร้สาย จอผู้ขับขี่ขนาด 10.25 นิ้ว สามารถดูค่าต่างๆของตัวรถ รวมไปถึงปรับเปลี่ยนสไตล์ตามโหมดการขับขี่ Head Up Display แบบสี ระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวาอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมช่องแอร์หลัง Wireless Charger ซ็อกเก็ตจ่ายไฟ 12 โวลต์ รวมไปถึงพอร์ต USB Type C รอบคัน 4 จุด กระจกมองหลังและกระจกมองข้างด้านขวาตัดแสงอัตโนมัติ ระบบช่วยเหลือการขับขี่และความปลอดภัย Driving Assistant ไฟ Ambient Light ก็มีให้เลือกมากขึ้นถึง 15 เฉดสี และระบบเตือนแรงดันลมยางแบบเรียลไทม์ขึ้นตัวเลข TPMS เห็นได้ชัดเลยครับว่า X1 U11 รอบนี้ทำการบ้านเรื่องความทันสมัยความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือการขับขี่ออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะ X-Line หรือว่า M Sport และส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาะโดยสารอันนี้เนี่ยมาในโทนสปอร์ตครับ ไม่ได้แข็งเกินไปก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้นะ ถึงแม้ว่าเบาะเนี่ยจะใช้เกรด Eco Friendly Veganza แต่ทั้ง 2 รุ่นก็ยังมาพร้อมเบาะไฟฟ้าสามารถปรับระดับได้ถึง 8 ทิศทาง แล้วก็มี Memory Seat 2 ตำแหน่งบริเวณผู้ขับขี่ครับ
มาถึงด้านหลังกันครับ เมื่อเราเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ F48 เนี่ย U11 รุ่นนี้ครับ ถือว่ากว้างแล้วก็ใหญ่กว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดครับ Legroom ผมสูง 173 นะ Legroom มีเยอะ แล้วก็ Headroom ก็มีเหลือเฟือเช่นเดียวกันครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องพนักพิงครับ รุ่นนี้ก็สามารถปรับเอนได้ด้วยสลักข้างๆนี้นะ เอนได้ครับ สูงถึง 13 เซนติเมตรก็สามารถหา position ที่สบายได้สบายเลย ส่วนเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆครับก็เหมือนกับที่พี่เติ้ลบอกเลย ไม่ว่าจะเป็นแอร์ USB C 2 ช่องก็มีมาให้ครับ ที่เก็บของด้านหน้าที่นั่ง แล้วก็ที่เก็บของข้างประตูก็มีมาให้ ที่วางแขนครับ ด้านหลังมีมาให้เช่นเดียวกัน พร้อมกับที่วางแก้ว 2 ช่องครับ ที่มีนี่ยางเพื่อรับครับ ไม่ว่าคุณจะใส่แก้วใหญ่แก้วเล็กสามารถอยู่ได้สบายๆ ซึ่งถ้าโดยสรุปครับ BMW X1 ในรุ่น U11 รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็สบายขึ้นกว่ารุ่นก่อนครับ ถึงแม้ว่าออปชันกิมมิคต่างๆ จะไปอยู่ในจอเป็นดิจิตอลซะหมดนะ แต่ว่าอุปกรณ์มาตรฐานที่คันนี้มีให้มาเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็ยังอยู่ในหัวตารางของ segment ครับ
ขุมพลังของ X1 sDrive 20i U11 มาในเครื่องยนต์เบนซินรหัสบล็อก B48 A20 M2 2.0 ลิตร 4 สูบ Twin Power Turbo Technology ให้พลังสูงสุดที่ 204 แรงม้า 300 นิวตันเมตร ประกบมากับชุดเกียร์ Dual Clutch 7 Speed Steptronic ธรรมดา ที่ในตัว M Sport จะเพิ่มก้าน Paddle Shift พร้อม Sport Boost Mode เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเร่งแซงและส่งกำลังที่ล้อหน้า 100% ครับ
แล้วก็มาถึงช่วงทดสอบนะครับกับเจ้า BMW X1 sDrive 20i ไม่ว่าจะตัว M Sport หรือว่า X-Line ถามว่าทำไมถึงรวบกันเนี่ยก็เพราะว่าหลักการของเครื่องยนต์หรือว่าการ set up ช่วงล่างเนี่ยมันคล้ายกันมากหรือเอาจริงอะแทบไม่ต่างเลยแหละ แล้วผมกับน้องซันเนี่ยก็จะแยกเป็นประเด็นเรื่องๆไป เพราะฉะนั้นครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกับเรื่องอัตราเร่งกันก่อนเลยครับ สำหรับเรื่องอัตราเร่งของ X1 U11 20i เครื่อง B48 เนี่ย A20 ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานครับ เพราะเลขโรงงานเนี่ยเคลมไว้0ถึง100 อยู่ที่ 7.6 วิ แล้วก็เมื่อดูความเร็ว top speed สูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 236 และเมื่อดูตัวเลขทั้งหมดเนี่ยว่าเอ้ย 7.6 วิ และการส่งออกส่งต่อต่างๆเนี่ยมันมาจากเครื่อง 2.0 เบนซินเนี่ยแหละ แล้วย่านของแรงม้าแรงบิดตัวนี้เนี่ยมายังไง 300 นิวตันเมตรเนี่ยมาเร็วมากนะ เผลอๆเนี่ยมาเร็วกว่ารหัส F48 ที่เป็นดีเซลซะอีกครับ เพราะอันนี้เนี่ย 300 นิวตันมาแต่รอบ 1,450 และยาวเป็น flat torque ก็ไปตกที่ 4,500 รอบ ตอนที่มันกำลังจะตกเนี่ยมาที่ 204 แรงม้าก็รับต่อเลยปึ้งที่ 5,000 และยาวจนถึง redline ที่ 6,500 เพราะฉะนั้นครับย่านของการใช้งานต่างๆ จังหวะช่วงตอกออกหรือว่าเนี่ยกดค้างลบไป boost เนี่ย ไปยาวๆแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันไหลมันไหลมันไหล และพอต่อเกียร์ก็มีอาการแบบปึ๊กปึ๊กอะไรเงี้ย ซึ่ง ต่อให้มันจะไม่ใช่เกียร์แบบว่า Steptronic Sport เนี่ยเป็นแค่แบบ Steptronic Dual Clutch ธรรมดา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคันนี้มันเร่งไม่ไปมันไม่อะไร ยังให้กลิ่นอายของความกระฉับกระเฉง แล้วก็รู้สึกว่าสอดรับกับ feeling แบบ M Sport และถึงต่อให้จะเป็นตัว X Line เนี่ยที่ไม่ได้ Paddle Shift ไม่ได้อะไร แต่เครื่องและเกียร์เป็นชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็มีโหมด L ในตัวของตัว X Line นะแต่อันนี้ก็สามารถดันลงมาแล้วก็เล่นกับ Paddle Shift เป็นเกียร์สปอร์ตอะไรได้ แต่สุดท้ายครับการ kick down การเร่งแซงระหว่าง M Sport และ X Line ไม่ได้หนีไม่ได้ฉีกห่างกัน แต่ถ้าเกิดพูดว่าถ้าเราไม่ดูเรื่องความแรงเรื่องอะไรเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วการใช้ชีวิตอยู่กับอัตราเร่ง หรือชุดระบบส่งกำลังเครื่องเกียร์เนี้ยมีปัญหาอะไรไหมเอาจริงแล้วถ้าใช้แบบไม่คิดอะไรเลยไม่เป็นปัญหาครับแต่ถ้าสมมติสำหรับผมเนี่ยที่เป็นพวกแบบขี้สังเกตขี้จับผิดเนี่ยเกียร์ dual clutch มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคืออาการเย่อๆเวลาจะออกมันจะมีอาการเหมือนอมเลียคลัตช์เหมือนขับพวกเกียร์กระปุกแล้วจังหวะปล่อยคลัตช์มันก็ค่อยวึ่งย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 ึ่งซึ่งถ้าเกิดขับจราจรติดขัดเนี่ยอันนี้แอบไปรู้สึกว่าแบบมันขย้อนมันไม่ค่อยจะแบบตามเท้าหรือ responsive มากในความเร็วหยุดนิ่งหรือความเร็วไหลๆประมาณ 2-3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันนี้อาจจะหงุดหงิดสำหรับคนที่ขี้ใจร้อนเนาะแต่ถ้าเกิดขับแบบปกติไม่ได้คิดอะไรอยู่โหมด efficient อยากประหยัดอยากอะไรหรือขับทางไกลไหลๆแล้วอยู่อยาก kick down ก็มีโหมด boost เนี่ยหรือว่าของตัว X-Line ที่สามารถดันเป็นตัว L เนี่ยก็สามารถส่งต่อหรือสอดรับได้ดีเช่นกัน เพราะฉะนั้นครับถ้าให้สรุปเรื่องอัตราเร่งของคันนี้เพียงพอต่อการใช้งานทุกมิตินะจะขับในเมืองจะขับออกต่างจังหวัดขึ้นเขาลงห้วยยังไงคันนี้เนี่ยถือว่าอยู่หัวตารางของคลาส crossover ที่เป็นรถ SUV แบรนด์ยุโรปครับ
พอเราดูเรื่องอัตราเร่งจากพี่เติ้ลไปแล้วครับ สิ่งที่เราก็ต้องมาดูเป็นคู่ตรงข้ามกันเลยเนี่ยก็คือของอัตราการบริโภคน้ำมันนั่นเองครับ ตาม Eco Sticker จะกินน้ำมันอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็สามารถเติมพลังงานทางเลือกได้ตั้งแต่ 95 ไปจนถึง E20 เลยครับ ขับทางไกลๆยาวๆเนี่ยพวกเราก็จะได้อยู่ประมาณ 18-19 กิโลเมตรต่อลิตรครับ อยู่ในโหมด Efficient นะ ซึ่งก็คือโหมด Eco นั่นแหละ ที่มันจะแบบตัดเรื่องกำลังไฟลง ตัดเรื่องแอร์ลงให้มันแบบหรี่แอร์ให้เบาลงหน่อย แล้วก็มีเรื่องการปล่อยไหล coasting เพื่อทำให้ระยะทางในการขับขี่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าสมมุติเรากดกดบูบูหน่อย กด kick down เร่งแซง ถ้าขับแบบนี้เนี่ยการอัตราการกินน้ำมันเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะ แล้วพอเรามาดูครับว่าถ้าเราขับรถคันนี้ในเมืองรถติดติดติดจัดจัดติดแบบเป็นอัมพาตเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตัวรถนะครับก็จะอยู่ประมาณ 7 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ก็ถือว่ากินใช้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าโอเครถไม่ได้ติดแบบแน่นขนาดนั้น 10 กิโลเมตรต่อลิตรก็พอมีให้เห็นครับ
ช่วงล่างของรหัส U11 เนี่ยออกแบบอยู่ในพื้นฐานของรถในเครือ BMW ที่ขับหน้าเป็นหลักครับ เพราะนั้นก็จะใช้แพลตฟอร์ม UKL2 เราจะเห็นในพวกแบบซีรีส์ 2 หรือแม้กระทั่งรถมินิหลาย ๆ รุ่น แล้วถ้าเกิดจะถามว่าคันนี้กลิ่นอายคล้ายกับรถอะไรในเครือ ถ้าท่านใดเคยขับมินิคันที่แมน F60 เนี่ยเหมือนแทบจะเป๊ะเลยกลิ่นอายความพวงมาลัยคม หรือความกระชับความลึบๆอยู่พื้นเนี่ยคล้ายคลึงกันอย่างมาก ๆ แต่อาจจะไม่ได้คล้ายกันทุกมิติขนาดนั้น แต่ถามว่าให้อ้างอิงถึงอนุมานถึงนั่นแหละคือเหมือน F60 แต่ถ้าเกิดดูอย่างอื่นครับว่าองค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะตัว X-Line หรือ M Sport เนี่ยคล้ายกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบด้านหน้าแบบ Single Joint Spring Strut หรือว่าคือ MacPherson Strut นั่นแหละ และข้างหลังแบบ Three Link Multi Link ก็เหมือนกันทั้งหมด ชุดของโช้คสปริงเป็นแบบกายภาพไม่ใช่ Adaptive อะไรเลยก็เป็นโช้คปกติแหละ ปรับสมดุลตามแรงถี่ที่อยู่ในกระบอกไฮดรอลิก แล้วก็จะปรับเองว่าถ้าจัมคอสะพานแบบนี้จะเพิ่มความแข็งความตึงเท่าไหร่ ซึ่งมันมีตัววาล์วเปิดปิดเพื่อส่งแรงดันน้ำมันในห้องกั้นต่างๆ เพื่อให้สอดรับกับแรง G ต่างๆ ที่มันกระทำต่อกระบอกโช้คอันนั้นนะครับ และถามว่าโทนของรถเนี่ยเป็นยังไงนะเหรอฮะเดี๋ยวดูโค้งข้างหน้าละกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ความเร็วประมาณ 90 กว่า ถามว่าผมจะชะลอลงไหมอะเหรอ ไม่ ผมอยู่ประมาณ100แล้วผมก็เข้าไปเลย แล้วก็ยังกดคันเร่งออกต่อที่ 80 แบบชิวๆไม่ต้องแก้อาการอะไรเพิ่ม อาการหน้าดื้อ understeer อาการรู้สึกว่าหวิววิวท้ายเบาออกไม่มีอะไรทั้งนั้น คือรถคันนี้เนี่ยโทนของรถเนี่ยจะติดมีความกระชับ มีความแน่นมีความ firm เป็นทุนเดิมครับ และถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยมันเป็นรถที่ติดแข็งพยายามจะทำให้ตัวเองนุ่มอ่อนในบางจังหวะ ในบางจังหวะที่คุณขับรถที่เป็นลอนๆเป็นพื้นต่างๆจังหวะเนี้ยแล้วผ่านสารอะไรต่างๆเนี่ยในคู่ท่อนหน้าจะรู้สึกว่าไม่ได้แข็งไม่ได้ตึงตังมาก แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างหลังเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีอาการแบบตึกๆตักๆบึกๆบึกๆแต่การโดดจ้ำแรงๆปึ้งปังปึ้งปังจะเป็นอย่างที่ผมบอกว่าพอโช้คมันจับแรงถี่ได้ มันสั่งวาล์วเปิดปึ้งทำให้น้ำมันไหลกระบอกอย่างแบบมีความสมดุลอ่ะมันทำให้การ bump rebound ต่างๆ มันนุ่มมันนวลมันก็จะมีเอกลักษณ์และมีลักษณะในการใช้งานของการ
ให้ภาพลักษณ์ของความแข็งความตึง หรือความนุ่มความอ่อนจากลักษณะนั้นครับ แล้วก็ดูว่าเอ้ยเมื่อกี้มันเข้าได้ขนาดนั้นเหรอไวเติ้ลมันโยนได้ขนาดนั้นแล้วตัว X-Line เนี่ยสามารถสอดรับได้ขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกว่าได้แต่อาจจะไม่เท่า สิ่งนี้มาจากเรื่องของล้อครับคันนี้ล้อ 19 หน้ายาง 245 ไอตัว X-Line เนี่ยล้อ 18 หน้ายาง 225 เรื่องการยึดเกาะเรื่องความคมความกระชับในการเข้าโค้งต่างกันเล็กน้อย แต่ท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้หนีห่าง แล้วก็เรื่องการซับแรงตึงตังหรือการฉกเส้นถนนต่างๆเนี่ยในตัว M Sport จะมีอาการฉกเส้นถนนที่มากกว่าเพราะว่าหน้าสัมผัสยาง 245 มันก็จะรับสัมผัสได้มากกว่าตัว X-Line ที่เป็น 225 นะครับ แล้วเรื่องการแถออกหรือการดึงตอกออกต่างๆนานาเนี่ยในตัว U11 มีการพัฒนาพวกระบบควบคุมเสถียรภาพ DSC ระบบการเอาเบรกเข้ามาจับช่วยต่างๆ Performance Control และระบบในการที่กระจายแรง torque ออกจากตัวเพลาเนี่ยที่เป็นแบบอิสระแบบใช้คอมคุมเองไม่ได้เป็น Open Diff แบบฉันอยากจะไปยังไงก็ไปยังไงเลย ก็คือตัว ARB เนี่ยมีการพัฒนาทั้งมุมล้อทั้งทุกอย่างที่ว่าเนี่ยมากกว่าตัว F48 ถึง 15% ครับทำให้การสอดรับต่างๆนานาเนี่ยมันอยู่ในจุดที่กลมกล่อมขึ้นระหว่างความขับสบาย ความคม ความกระชับ และความไว้ใจได้ แล้วก็ต่อมาครับจากเรื่องของช่วงล่างเนี่ยก็คือเรื่องของพวงมาลัยพวงมาลัยนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ BMW Servotronic แต่ว่า Servotronic ในที่นี้ของรถตระกูล UKL2 ที่เป็นขับหน้าเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าความแตกต่างอยู่เล็กน้อย คือถ้าเกิดผมเคยรีวิวต่างๆนานาในรถ BMG Series ต่างๆ หรือรหัส F อะไรต่างๆ ที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ใน Servotronic ที่เป็นขับหลังจะมีกลิ่นอายของความหนักความตึงมือให้เห็นเล็กน้อย แต่พอเป็นในโทนรถขับหน้า UKL2 เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วโดยเฉพาะ U11 เนี่ยมีความเบาและเรียกว่าใช้งานง่ายในเมือง และผมว่าตอบโจทย์สำหรับคุณผู้หญิงมากๆ คือในจังหวะที่คุณขับอยู่ระหว่างความเร็วแบบ0ถึง50เนี่ยการเข้าออกซอยการออกยูเทิร์นการเลี้ยวส่งรับโค้งต่างๆเนี่ยเฮ้ยคันนี้เป็นรถที่ขับง่ายนะผู้ใหญ่ขับได้ผู้หญิงขับได้แล้วก็ผู้ชายก็ขับได้ แต่ถ้าเกิดคิดว่าอันนี้มันเบาไปก็สามารถ set individual จากการตั้งโหมดสปอร์ตเนี่ยแล้วก็เซตให้พวงมาลัยเป็น comfort หรือสปอร์ตได้แล้วแต่ความพึงพอใจ แต่ถ้าเกิดใครมองว่ายังไม่พออีกเนี่ยตัวพวงมาลัยนี้ก็มีหน่วงแปรผันครับตามหลักของ Servotronic เลยว่ายิ่งความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆก็จะยิ่งมีหนืดมีความตึงมืออะไรมากขึ้น การจะแบบอยู่ๆโยนซ้ายโยนขวาอะไรอย่างเงี้ยในความเร็ว 80 กว่าเนี่ยอันนี้เริ่มมีความหนักความหนืดความตึงมือให้เห็นเพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วเรื่องความหน้าไวเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่รุ่นที่แล้ว รุ่นนี้ก็ยังมีความหน้าไวอยู่ ถามว่าหน้าไวอันนี้อันตรายไหมอันตรายครับถ้าคุณเป็นคนที่แบบอยู่ๆตกใจแบบเฮ้ยอะไรวะมันจะแบบฉกไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณขับแล้วรู้สึกว่าจับอาการรถให้ดีมากพอรู้ว่าเขาเรียกว่าสไตล์ของพวงมาลัยเป็นยังไงเนี่ยการสอดรับเข้าโค้งออกโค้ง หรือว่าการหน่วงพวงมาลัยจากมือเราเองที่สอดรับเข้ามาถึงตัวเนี่ย feedback พวงมาลัยเนี่ยแล้วขับไปเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่สมดุลและไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่ความไวในที่นี้เมื่อกี้คือข้อเสีย แต่ข้อดีก็คือว่าถ้าใครเป็นคนชอบเล่นโค้งเข้าโค้งออกโค้งเนี่ยมันจะเป็นแบบภาพลักษณ์ที่ผมบูเมื่อกี้เลยว่าเฮ้ยถ้าคุณแม่นในโค้งนี้มากพอแล้วคุณต้องการไปกับมันน่ะ ทั้งช่วงล่างระบบช่วยเหลือต่างๆ ที่มีการ improvement และพวงมาลัยที่คมกระชับ และสามารถควบคุมได้ง่าย อันนี้ก็เป็นจุดเสริมเติมแต่งให้เอกลักษณ์ความสนุกซุกซนตามสไตล์ BMW ยังอยู่ ถึงแม้ว่ารถคันนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าก็ตามครับ
ขอพูดเสริมเรื่องช่วงล่างจากพี่เติ้ลอีกนิดหน่อยละกัน ว่ามันไม่ได้มีความต่างกันอะไรมากมายครับ มันต่างกันแค่ความนวลของการซับลอนต่างๆเนี่ยตัว X-Line ก็ทำออกมาได้ดีกว่าตัว M Sport นิดหน่อยนะครับ โอเคจริตของช่วงล่างมันเหมือนกันแหละ เวลาขับออกมาเราก็จะรู้สึกว่าโอเคมันต่างแค่นิดเดียวไม่ได้ต่างกันราวฟ้ากับเหวครับ ส่วนในเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยต้องแบ่งเป็น 2 เรื่องนะ ท่อนบนเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่าในความเร็วไม่ว่าจะความเร็วเท่าไหร่120 130 140 เอ้ยขับแล้วเก็บเสียงลมได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงลมตีจากกระจกบานหน้า หรือว่ากระจกด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยเลย เออ อันนี้ผมว่าโอเค แต่ เรื่องการเก็บเสียงท่อนล่างครับ มันยังมาในทรงเดียวกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ในรหัส F48 ครับ เสียงล้อหรือว่าเสียงช่วงล่างที่ขึ้นมาให้เราได้ยินในช่วงประมาณแบบความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเราขับแบบในเมืองช้าๆ 20 รถติดๆ เราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงมันหรอก แต่ว่าถ้าแบบเราขับในความเร็ว 70 กิโลเมตรขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะได้ยินเสียงเลยครับว่ามันมีเสียงยางบดกับถนน มันมีเสียงของช่วงล่างขึ้นมาให้เราได้ยินครับ ก็มันก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งละกันที่ทำให้ผมกับพี่เติ้ลเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันน่าจะทำเรื่องการเก็บเสียงออกมาได้ดีกว่านี้นะ
โดยสรุป BMW X1 sDrive 20i รหัสตัวถัง U11 ปรับลุคใหม่ให้ดูทันสมัยเฉียบคมมากยิ่งขึ้น รอบนี้เราได้เห็นการจำแนกสไตล์อย่างชัดเจนว่า ถ้าคุณชอบลุคแบบสปอร์ต M Sport เป็นคำตอบได้ครับ และถ้าท่านใดถามหาความสปอร์ตที่ค่อนไปทางหรูหรา X-Line ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ข้อดีจำพวกความแรง ออปชันที่จัดเต็ม ระบบความปลอดภัยมาครบ ช่วงล่างที่ไว้ใจได้ และความประหยัดน้ำมันเวลาเดินทางไกลของเครื่องยนต์เบนซิน B48 ผมก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีของรถสันดาปใน segment นี้ครับ ส่วนข้อสังเกตหรือสิ่งที่เราไม่ชอบอาทิการเก็บเสียง หรือความเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่บางอย่างที่เราต้องควบคุมทุกอย่างบนหน้าจอกลาง นี่ก็เป็นสิ่งที่ชาว BMW ต้องทำความคุ้นชินกันแล้วล่ะครับ เพราะหลังจากนี้ในวงการยานยนต์คงจะมีแต่การให้ความสำคัญกับหน้าจอทัชสกรีนมากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าถามว่าในคลาส Entry SUV ยุโรป X1 U11 เป็นรถที่น่าใช้ไหมนะเหรอถ้าด้วยราคา ด้วยออปชั่น ด้วย feeling การขับขี่ และถ้าคุณยังเป็นผู้ที่ถามหารถยนต์เครื่องสันดาปล้วน ผมว่าคำตอบก็คงหนีไม่พ้นคันนี้แล้วล่ะครับ กับ BMW X1 sDrive 20i U11
Here we go. All we need is an open road and a chance to see a never-ending World that's beautiful. Here we go with the sunlight on our skin. It's a brand new day. It's ours to take, and we will let it in. This is where the adventure begins.